กลุ่มการเงินของชาวบ้านหรือกลุ่มสหกรณ์กลุ่มเครดิตกลุ่มอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีปัญหาเนี่ยมันเพราะมันมีคนอยู่สองจำพวกนั้นเองครับพวกอื่นทำลายเราไม่ได้ พวกมึงหมายถึงพวกสมาชิกนั่นแหละครับไม่ปฏิบัติตามกติกาไม่เคารพกติกาทำให้กลุ่มมีปัญหา พวกที่สองก็คือพวกกูครับพวกกูคือใครครับก็คือคณะกรรมการทั้งหมดที่มีอำนาจนั่นแหละครับเรียกว่าพวกกู
อัมพรด้วงปาน ปราชญ์ชาวบ้านผู้ริเริ่มกลุ่มออมทรัพย์ตำบลคลองเปียอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา
ผลสรุปสองพวกนี้นี่ กลุ่มพังเพราะพวกไหนมากกว่ากันมีอยู่ 50 ไร่ลูก 2คนคนละ 25 ไร่
สะท้อนปัญหาหลักขององค์กรชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มสัจจะออมทรัพย์
แต่ลูกมีลูกอีก4 คน 25 ไร่แบ่งที่บอกว่าไปเป็นผู้ช่วย
ในเวทีเสวนาองค์กรชุมชนกับการพัฒนาการเกษตร
ผู้ใหญ่ไม่ใช่ครับเป็นนักการภารโรง
ภายใต้ภาวะความเสี่ยงและความไม่แน่นอนทางสังคม
เป็นนักการภารโรง และที่กรมการปกครองก็เป็นกำนันคุณซื้อที่ดินจะได้ไหมล่ะ
เศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม ที่จัดโดยคณะทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในช่วง
นะครับไว้เผื่อผันที่ดินให้กับเกษตรกรคนยากคนจนได้มี
และท่านก็จะมองได้ดี
งานมอ. วิชาการประจำปี
นั่นคือรากผลเพราะฉะนั้นความผูกพันกับมหาลัย
2555 ที่ผ่านมา บทสรุปจากวงเสวนาต่างให้ความสำคัญกับกระบวนการกลุ่มเพราะเชื่อว่า
ผมเองก็เป็นตัวแทนของเกษตรกรทั่วประเทศ ถ้าไปคิดต้นทุนการผลิต เป็นรากฐานให้กับเกษตรกรให้ได้
นี่คือกลไกการพัฒนาคน
ปัญหาที่เกิดขึ้นขณะนี้ไม่ว่า
และเมื่อคนได้รับการพัฒนาแล้วชุมชนสังคมก็จะได้รับการพัฒนาด้วยเช่นกัน
ท่านยางพารา สิ่งที่อยากจะถามก็คือว่า ในการจัดการองค์กร
คนไม่คิดเก่งทำได้ แต่ว่าอันหนึ่งที่จุดบอด เรารวมกันไม่ได้ นะครับเท่านี้ การรวมไม่ได้เพราะเราคิดว่าวันนี้กลับบ้านไปรวมคนสัก100 คนเลิกไม่ได้แน่นอน เราเริ่มจาก1เป็น2จาก2เป็น3จาก3เป็น4 2เราไม่ใครไปดูใครเอ้ยอย่าไปแล่พวกนั้นก็เหมือนเราอะนะไม่ใช่นะครับเขาคิดไม่เหมือนกัน ตรงนี้ขอฝากไว้ว่าความเข้มแข็งเกิดขึ้นได้เกิดจากเรานะครับขอบคุณครับ
ผมก็เชื่อว่าหลักการนี้ดี หลักการกลุ่มออมทรัพย์นี้ดี ก็เชื่อเรื่องนี้ พอเชื่อเรื่องนี้ตัดสินใจลาออกจากราชการ เพื่อเอาเรื่องนี้ไปบอกพี่น้องทั่วประเทศของประเทศไทยทุกจังหวัด ผมก็เดินสาย2 ปี ไปบอกพี่น้องทั่วประเทศว่าท่านรวมกลุ่มออมทรัพย์แล้วขอกำไร 50% มาตั้งกองทุนสวัสดิการ เพราะเราเชื่อว่าหลักการสวัสดิการนี้มันพัฒนาคนได้
ใจก็คือตัวคณะกรรมการ
ด้านลุงวันขุนจันทร์มองว่าคณะกรรมการของกลุ่มคือปัจจัยสำคัญที่จะทำให้กลุ่มยืนอยู่ได้และประสบผลสำเร็จ
ที่ดำเนินการนะครับดังนั้นคณะกรรมการนี้ต้องยึดหลัก 3 ประการ 1. การครองตน สมาชิกการครองกรรมการการครองตนนี่ที่ว่าทำตัวเป็นแบบอย่าง กับผู้อื่น แล้วประการสำคัญที่สุดคือมีความรัก ในงานที่ทำประการที่สองก็คือการครองคนนะ ต้องให้เกียรติให้เคารพในสิทธิของผู้อื่น เสียสละของตนเองเพื่อประโยชน์ ของคนอื่นถ้าประโยชน์นั้นเกิดในทางที่สร้างสรรค์ ประการสุดท้ายนะครับก็คือการครองงาน ผู้นำจะต้องรับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการจากสมาชิกจากองค์กรต่างๆให้ทำงานในหน้าที่อะไรนะครับต้องศึกษาเรียนรู้และก็ทำงานให้ประสบความสำเร็จ
การพัฒนาการเกษตรให้ยั่งยืนในปัจจุบันนี้ไม่ใช่เพียงผลผลิตที่เป็นเป้าหมายสำคัญเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการนำองค์ความรู้จากกระบวนการกลุ่มไปเพิ่มศักยภาพให้เกษตรกรได้อีกด้วย
คือองค์กรชุมชนนี่เป็นการสร้างคนเป็นสร้างให้คนที่ไปทำการเกษตรเนี่ยสามารถที่จะใช้ความรู้หรือว่าสามารถที่จะใช้ กระบวนการเรียนรู้ที่เขาเกิดขึ้นเนี่ยไปใช้ในตัวพัฒนาของการผลิตต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการกลุ่มเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน พอเกิดการเรียนรู้ร่วมกันปั๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ บุคคลต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยใช้ความรู้ที่ได้รับมาแลกเปลี่ยนมาประเมิน มาวิเคราะห์สังเคราะห์ดูที่ว่าสิ่งที่เขาได้รับมาเนี่ยมันเหมาะหรือไม่เหมาะสมกับในเรื่องของการเกษตรที่เขาจะต้องทำต่อไป
การเกษตรที่มุ่งเน้นเฉพาะปริมาณและคุณภาพของผลผลิตเพียงอย่างเดียว อาจไม่ใช่คำตอบของการเกษตรในยุคปัจจุบันที่ต้องเผชิญกับความเสี่ยงทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคมและสิ่งแวดล้อม ดังนั้นการนำกระบวนการกลุ่มมาประยุกต์ใช้กับการเกษตร จึงอาจเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับเกษตรกร เพื่อความอยู่รอดอย่างยั่งยืนก็เป็นได้ ฉันทวัฒน์แซ่หลีถ่ายภาพ ศิยาธรเชมนี สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ รายงาน